อัดแล้ว พร้อมยัง แม็กท็อปแม็กท็อปจัดไป
พร้อมพร้อม
หากล้วยหากล้วย
เอ้ยเอ้ยกอริลลา
ไอ้ท็อปงงแน่มึงเหี้ยทำไงวะ เพิ่งเล่นด้วย
อุ้ยไม่ได้ดูคลิปตัวไหนอะ
เฮ้ยเหี้ยอย่าเพิ่งถามกูไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูหลง
ตัวไหนอะ
กูเจอแล้วกูยกแล้ว
ตัวไหน โอ้
เย็ดเค
บอกว่าตัวไหนตัวไหนไม่บอก
บอกเดี๋ยวกูแพ้ไอ้เหี้ย โอ้โหอันนี้รัวๆเลย เชี่ยกูน่าว่าน่าจะหนึ่งนะ
นี่แหละ โอ
ไอ้เหี้ย้ ใช่ปะ อ๋อ น้องผม เฮ้ยตัวไหนเนี่ยไม่ได้มอง เฮ้ยตัวไหนตัวไหน
สบายมากตัวสองตัวสอง
เดาเอาแล้วกันเอาสองเอา เฮ้ย อ้าว อะไรวะ
โอ้ยท็อปได้ที่หนึ่งเลยอ่ะ เอ้ยมาแรงจริง
เอาถนัดเลย
เฮ้ยเกมนี้ยากอยู่เกมนี้ยากอยู่
ไปเลยอ่ะ ไปเลยอ่ะไปเลย เย็ดแค่
โอ้
เฮ้ยทำไมไม่เอื่อยอ่ะ
ดูท็อป
เฮ้ยอันนี้อะไรวะ
โอ้เกมนี้
กูกดก่อนอะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับ ไปแล้วลูกสอง สาม เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย เอาดิ เฮ้ยแรงหมดแรงหมดหมดแรง อ้าว เย้ ห้าวไงห้าวไง เป็นไงเป็นไง อย่าซ่าอย่าซ่ากับพี่น้อง